งานของเมืองชัยนี่บอกให้ขยันออกอาวุธหน่อยนะครับในขณะที่ก้องเมืองไทยนั้นบอกให้เบียดให้ชนปล้ำในตีเข่าอย่างเดียวออกมานี่ไล่ตะคุบเลยนะครับเมืองชัยก็พยายามจะไล่แขนเอาไว้ โอ้โดนเหลี่ยมหักบิดล้มกิ้งลงไปแล้วครับเอามาดูนะครับตั้งรับเยอะไม่ได้นะครับ มีเตะเจาะยางเจ็บๆสกัดเอาไว้แต่ว่าก้องเมืองไทยนั้นเบียดเข้าไปมีหมัดนำด้วยครับ
นี้ครับ เมืองชัย เร่งเกมขึ้นมาครับก้องเมืองไทยแย่ท้ายมาก่อนเอาครับจิ้มทอง เมืองชัยเตะเจาะยางพับนอกไปก่อนครับขยับ โยกกันไปโยกกันมาเอามาทิมวัดความเร็วครับตรงนี้แข้งขวาเมืองชัยอ่ะลำหนักๆลำแรงๆครับมีหมัดคืนไปครับทางด้านของก้องเมืองไทย
พยายามเบียดวงในแล้วครับก้องเมืองไทยครับตีขวาไป แต่ว่าเนี่ยครับมีหลักมีเหลี่ยมคอยบิดเอาไว้ครับ เมืองชัยทำให้ก้องเมืองไทยดูทำอะไรแหมไม่ไม่ง่ายครับวงในครับเข้าไปเจอศอกอีกครับ
โอ้โหศอก
เสียบไม่เสียบจังหวะนี้ครับแทงเข่าซ้ายไป
เมืองชัยอาศัยหลักเหลี่ยมนะครับวงในคอยไล่แขนแล้วก็แทงสู้มีศอกสลับแต่ตอนนี้ก้องเมืองไทยไม่สนเริ่มจับปล้ำได้เกาะได้นี่โอ้โหตีแต่ละดอกนี่เจ็บๆทั้งนั้นนะครับดูลูกขวางตีไล่ขยันโอ้เมืองชัยก็พยายามจะไล่แขนอาศัยเหลี่ยมช่วยจะไปโดนบิดเหลี่ยมนี่ล้มกิ้งลงไปอีกครับ
ครับก้องเมืองไทย เหลี่ยมวงในนี่ดูดีครับแต่ว่าศอกขวาของเมืองชัยครับได้ลุ้นเหมือนกันเอ้าหมัดมาครับก้องเมืองไทย ก้องเมืองไทยสีแดงส่วนเมืองชัยสีน้ำเงินครับย้ำกันอีกที
เหมือนบอกตัวเองอ่ะ <laughs> เหมือนบอกเราสามคนเอ้า ลมลันพันตูแหมเนี่ยครับเอาหน้านวดกันไปคลึงกันมาไม่ตีก็กรรมการจับแยกครับแข้งขวาจับได้คือด้วยหมัดขวาตรงๆครับไถมาแล้วนี่ครับศอกยัดเข้าไปเลยครับ
โอ้
เอาละครับทั้งหมัดทั้งศอกนี่งัดออกมาเยอะขึ้นโอ้โหดูลูกขวางลูกนี้นะครับก้องเมืองไทยตีตีเมืองชัยก็ไม่ยอมนะครับพยายามจะตีสู้แต่ดูว่าความแข็งแรงวงในพอปล้ำได้จับได้ล็อกได้นี่โอ้โหก้องเมืองไทยนั้นตีเจ็บแข็งแรงกว่าแต่ถ้าช้านี่ก็จะเข้าร่องแข้งของเมืองชัยได้เหมือนกันครับ
เอ้ยไอ้ไอ้ โอ้ยซ้าย
โอ้ ตัว
เอกชุมพรบอกโอ้ยนึกว่าตัวเองโดนมั้งครับเมื่อสักครู่นี้ ตีกันไปครับวงในครับความแข็งแกร่ง เบียดกันไปปั้มกันไปฟัดวัดแล้วดูว่าทางด้านของก้องเมืองไทยครับคุมเกมไว้ได้แล้วครับ ขณะที่เมืองชัยเองยังไม่ยอมเอาเจาะยางเข้าไปเตะว่าเตะแกว่งเลยครับขาเจ็บหรือเปล่าหักทิ้งลงไปเอาหัวจิ้มพื้นไปทั้งคู่เลยครับ
เอาเลยครับพยายามจะฮึดเหมือนกันนะครับเมืองชัยมีเตะเจาะยางต่อยหมัดเบียดเอาวงในมาดูวงในนี่มีศอกสลับก้องเมืองไทยต้องล็อกเอาไว้เลยนะครับเข่าอาชีพอยู่แล้วครับแต่ว่าลูกวงในนั้นเหนียวแน่นเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่สี่ครับ
ไอ้ ศอกมา
แข้งมีศอกสลับไปด้วยแต่ว่าก้องเมืองไทยนะครับเบียดปล้ำในอยู่แล้วนะครับทีมงานนี่ตะโกนบอกไม่ต้องสนอะไรแล้วนะครับเบียดปล้ำในอย่างเดียว
ตามใบสั่งหรือเปล่าครับเดินเร็วเลยครับนี่หมายที่วงในครับมัดได้ตีขวาครับ แทงคืนเหมือนกันอ้าว
ตรงนี้นี่เปิดเกมแล้วครับทางด้านของก้องเมืองไทย ขณะที่เมืองชัยก็เดินเหมือนกันครับขวากับซ้ายแลกกันมายิงใกล้ๆใครออกก่อนหนึ่งสองเข้าไปครับเมืองชัยพยายามจะสอดในและเสียบเข่าแต่ว่าแหมโดนเหลี่ยมไม่ลงครับแข้งซ้ายก้องเมืองไทยเปิดทางมาจับในตี
ก้อง
เมืองชัย
ก้องเมืองไทยนี่เวลาปล้ำในนี่ตีน่ากลัวนะครับแต่ถ้าจับไม่ได้นี่ก็ยุ่งเหมือนกันเพราะเมืองชัยนี่มีศอกดูนะครับ
โอ้
จังหวะการไล่แขนสู้นะครับไม่ยอมให้ก้องเมืองไทยนี่ตีง่ายๆไล่แขนแล้วก็ตีสู้อาศัยเหลี่ยมด้วยมีแข้งขวาโอ้โหเอาแล้วครับ เกมเริ่มจะเร้าใจมากขึ้นแล้วนะครับยกนี้
เสียบมาเสียบคืนครับ นายตีมาแล้วเนี่ยครับพยายามตีแล้วก็ค้างไปเลยครับจังหวะเหน็บของเมืองชัย
ลุยต่อครับก้องเมืองไทยแม่ยกนี้นี่เมืองชัยออกมาตั้งเกมนี่ดูดีเลยครับบังลี
เรียกว่ามีไล่แขนด้วยนะครับวงในนี่ไม่ยอมแล้วก็มีแข้งคอยสกัดมีหมัดมีศอก ก้องเมืองไทยเบียดเข้าไปจิ้มลำตัวเอาโอ้โหดู
โอ้ศอกซ้าย
ทัดมาลานะครับคอยดักอยู่ตลอดเมืองชัยนี่แหละครับแข้งขวาก็ทำผลงานได้ดีด้วยยกนี้
เอาล็อกล็อกจังหวะนี้โอ้โหตัวเองล้มลงไปนี่ถ้าถ้าก้องเมืองไทยล้มนี่เป็นเรื่องเลยนะเองนะ
ไปบิดเขาครับตัวเองล้มแม่เอา จังหวะมัดแล้วครับ ตีเข่าขวาไปส่วนเมืองชัยพยายามนี่ครับ ล็อกสู้มีศอกมาสลับครับ
เอาละครับทีมงานนี่บอกให้สู้ในแล้วนะครับตอนนี้ดู เริ่มในนี่ก็ทำได้ดีแล้วก็มีศอกนี่โอ้โหงัดเข้าไปมาดูความแข็งแรงความแข็งแกร่งโอ้โหกองเมืองไทยนี่ล็อกอย่างเดียวปล้ำอย่างเดียวตะหลักเหลี่ยมเชิงนี่เมืองชัยนี่งัดออกมาหมดแล้วครับมาถึงตอนนี้
อ้าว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  โอ้โห สู้กันทุกอย่างทุกลูกแล้วครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความแข็งแกร่งแล้วก็หัวจิตหัวใจอ้าวแล้วครับ ช็อตนี้ทำสำเร็จครับเมืองชัยกองเมืองไทยลุกขึ้นมาเอายังไงดี
อ่าต่อยไม่ต่อยครับแหมง้างไปครับวงในตีขวามาแล้วเนี่ยครับแทงเข่าซ้ายแทงเข่าซ้ายครับก้องเมืองไทย แข้งขวาติดบังโต้คืนด้วยแข้งซ้ายครับก้องเมืองไทยป้ายหน้าขวางโอ้ยศอกมาอีกแล้วครับ
โอ้ โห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 
เมืองชัยศอกมาอีกแล้วสักแผลไหม
ศอก ศอกมาอีกแล้ว
สักแผลไหม
ไอ
มาทุกรูปแบบเลยนะครับศอกนี่ทั้งทัดมาลาทั้งสับศอกดูว่า จะรับเยอะไม่ได้นะครับ
โอ้โห
โอ้ยก้องเมืองไทยก้องเมืองไทยก็โดนนะครับ
โอ้ยแถมแถมแถม
กลายเป็นคู่ดีไปเลยนะครับคู่นี้เดี๋ยวมาดูกันในยกสุดท้ายครับ มวยคู่รองของรายการนะครับ ก้องเมืองไทยกับเมืองชัยนะครับเอาเบียดเข้าไปออกมาเดินเร็วขึ้นแล้วนะครับยกนี้เบียดถึงตัวตลอดเอาโอ้ยมีศอกสลับอ่ะมาดูว่าเมืองชัยอาศัยหลักเหลี่ยมนะครับต้องใช้เหลี่ยมที่สู้แล้วนะครับโอ้โหดูลูกขวางของก้องเมืองไทยขวางนี่ขวางน่ากลัวเลยครับ
อ่าดูจังหวะป้ายหน้าขวางหน้าครับ กากบาทเอาไว้เลยครับ เล่นเอาคออ่อนไปเหมือนกันครับ แข้งขวาหลุดหมัดขวาโต้คืนไปครับ ก้องเมืองไทย อ่าวงในเมือง เมืองชัยตียังไม่ตีครับกรรมการกดแล้วแยกออกมาก่อนครับ เดินเข้าหาแล้วครับเมืองชัย เดินเข้าไปลุยเข้าไป หมัดขวาต่อยเข้าไป วงในตีไม่ตีครับตีไม่ตีครับแหมจับไม่ได้เปรียบครับตีไม่ได้
ก็เมืองไทยนี่ล็อกแบบปิดเกมแล้วครับ ต้องการให้ทางด้านของเมืองชัยนี่ทำอะไรไม่ได้แล้วครับอ้าวเมืองชัยยังไม่ยอมครับเบียดเข้าไปยกที่แล้วยกที่สี่นี่ถือว่าปรับเปลี่ยนเกมได้ดีครับดูดีขึ้นมาเลยครับยกนี้ทำให้ออกมาแล้วได้ลุ้นครับ มีหวังแล้วครับทางด้านของเมืองชัยพยายามเร่งเข้าไปครับนาทีกับอีกสี่สิบวินาทีได้ไม่ได้บังลี
ก็เบียดเข้าไปก็ดูว่าก้องเมืองไทยนี่จะมั่นใจจะคุมเกมนะครับเข้าในก็ล็อกเอาไว้เผาเวลาไปเรื่อยนะครับไม่เปิดโอกาสให้เมืองชัยนี่ได้ใช้ศอกที่ถนัดนะครับนี่นะครับเบียดเข้าไป
ศอก
วงในนี่ก็มีแทงสู้ด้วยโอ้โหแล้วก็ลูกขวางล็อกเอาไว้เลยนะครับมาถึงตอนนี้เหลืออีกหนึ่งนาทียี่สิบวินาทีให้เมืองชัยนี่ได้ลุ้นได้เชียร์กันแล้วครับ
ยังไม่ยอมครับ ขอหมัดขอศอกเลยครับตอนนี้ครับ ขอไปยัง เมืองชัยครับ หมัดซ้ายหมัดขวาหมัดซ้ายโดนครับหมัดซ้ายโดนครับหมัดขวาอีกที และโดนล็อกเก็บเอาไว้เลยครับ
นาทีสุดท้ายครับสำหรับเมืองชัย เป็นหนึ่งนาทีที่ไม่ยาวนานเท่าไหร่แล้วครับแต่ว่ากล้องเมืองไทยครับ จะนานหรือเปล่าตอนนี้เขาเองพยายามจะปิดเกมปิดกล่องให้กับตัวเองแล้วครับทางด้านของก้องเมืองไทยแต่ว่าเมืองชัยยังไม่ยอมครับพยายามจะลุยพยายามจะบู๊เข้าไปแล้วครับหาโอกาสเปลี่ยนเกมให้ตัวเองครับสามสิบวินาทีครับบังลี
เดี๋ยว เรียกว่ามีหมัดหน้านี่คอยแย่เอาไว้นะครับออกซ้ายทีขวาทีไม่เป็นเป้านิ่งเมืองชัยก็ไม่ยอมโอ้โหทิ้งนี่ทิ้งทั้งตัวเหมือนกันถ้าเข้าจุดโฟกัสก็เป็นเรื่องได้นะครับ แล้วก็โดนล็อกเอาไว้ตามสูตรนะครับดูจะมั่นใจเผาเวลาแล้วนะครับ ไม่สนเมืองชัยไม่สนขอหมัดเดียวเหมือนกันศอกเอาเบียดเข้าไปก็ต้องล็อกเอาไว้ก่อนแล้วครับ เพราะว่ายังน่ากลัวอะไรก็ยังเกิดขึ้นได้นะครับ แม่ไม้ muaythai ยังไม่ครบห้ายกนี่อย่าเพิ่งตัดสินเบียดเข้าไปโค้งสุดท้าย ครบห้ายกไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตัดสินอย่างเป็นทางการจากกรรมการทั้งสามท่านครับ กรรมการเก็บใบคะแนนจากกรรมการทั้งสามท่านแล้วก็ หันไปชูมือให้ ก้องเมืองไทยส.พงษ์อมรนะครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนลงมาอย่างสนุกเลยครับคู่นี้